ปั่นไปไหนคราวนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆนำจักรยานขึ้นรถไฟไปปั่นถึงจังหวัดฉะเชิงเทราครับปั่นไปนมัสการหลวงพ่อโสธรชมโรงเจที่อยู่ด้านหลังวัดนะครับแล้วก็พาไปชมจุดที่หลวงพ่อโสธรนั้นลอยตามน้ำมาขึ้นฝั่งหลังจากนั้นนะครับเราจะปั่นกันต่อไปหาอาหารอร่อยๆแปลกๆทานกันที่ตลาดบ้านใหม่ซึ่งเป็นตลาดเก่าแก่อายุกว่า100 ปีและทั้งหมดนี้นะครับเป็นการเดินทางโดยรถไฟต่อด้วยจักรยานไปกลับแค่14 บาทครับ เราอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับวันนี้เราจะตีตั๋วรถไฟนะครับไปฉะเชิงเทราจากหัวลำโพงเนี่ยไปฉะเชิงเทรานะครับค่าโดยสารผู้ใหญ่เพียงแค่13 บาทส่วนของผมเนี่ยเป็นผู้สูงอายุได้ราคา7 บาทนะครับเราจะปั่นจักรยานกันไปเอาจักรยานขึ้นรถไฟก่อนและเดี๋ยวก็จะปั่นจักรยานกันไปนะครับเป้าหมายของเราเนี่ยจะเป็นตลาดร้อยปีนะครับซึ่งเป็นตลาดริมน้ำแล้วก็แวะในการที่จะกราบหลวงพ่อโสธรด้วยวันนี้ผจญภัยสนุกแน่ๆครับ281 กรุงเทพกบินทร์บุรีออก 8 โมงแต่ว่าไม่ได้บอกชานชาลานะทำยังไงเราจะรู้ชานชาลา <laughs> เราจะไปชานชาลาไหนจะรู้ได้ยังไง จะไปฉะเชิงเทราขบวน 281 ชานชาลาที่ 6 อ๋อตรงนี้ใช่ไหมที่เขาเขียนไว้อ๋อ281 โอเคเรียบร้อยครับผม เราจะดูว่า 8 นาฬิกาตรงเนี้ยรถจะออกตรงหรือเปล่า 8 นาฬิกาแล้วนะครับดูว่ารถออกตรงเวลาไหมรถไฟไทยจะเทียบเท่ากับรถไฟของญี่ปุ่นได้หรือเปล่าออกตรงเวลาเป๊ะเลย โอเคครับเราจะใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมด 1 ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณก็น่าจะไปถึงตรงฉะเชิงเทราได้เนี่ย 9:35 นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวพอไปถึงปั๊บเราค่อยคิดกันนะครับว่าเราจะไปที่ไหนก่อนระหว่างวัดกับตลาด มาถึงสถานีฉะเชิงเทราแล้วนะครับใช้เวลา1ชั่วโมง30นาทีถือว่าตรงเวลามากๆนะครับจากจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราหาเส้นทางไปนะว่าเราจะไปวัดหลวงพ่อโสธรแล้วก็หลังจากวัดเสร็จแล้วเนี่ยน่าจะขี่เลาะแม่น้ำมาที่ตลาดท่าใหม่ซึ่งเป็นตลาดร้อยปีไปทานของอร่อยกันที่นั่นครับจากจุดนี้นะครับเราจะปั่นไปตามถนนระยะทางประมาณ 3.4 กิโลเมตรนะครับก็จะไปถึงวัดหลวงพ่อโสธรนะครับก็ถือว่าไม่ไกลแต่ว่าเป็นถนนใหญ่ทางตรงนะครับ ตรอกซอกซอยยังไม่รู้จักเพราะนั้นปั่นตามถนนใหญ่ก่อนก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับไม่ไกลครับใช้เวลาประมาณสักไม่น่าจะเกิน10 นาทีก็ถึงครับ เห็นหลวงพ่อโสธรด้านหน้าแล้วนะครับ ประตูด้านหน้าอยู่ตรงไหนเอ่ย ด้านหน้าอยู่ทางด้านนี้นะครับ ถึงแล้วครับถึงแล้วครับวัดหลวงพ่อโสธรตัววิหารกำลังปรับปรุงอยู่นะครับออกข้างหน้าก็จะมีตลาดชุมชนโสธร1ด้วยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่วัดก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยดูนะครับออกมาดูตลาดด้านนอกอีกทีหนึ่ง ถึงแล้วนะครับ <laughs> วิหารหลวงพ่อโสธรระยะทางจากสถานีรถไฟมาถึงนี่ก็ประมาณสัก 3.3 กิโลเมตรนะครับเราเข็นจักรยานเข้าไปข้างในได้ครับ ตัวอุโบสถหลังใหญ่ ปิดปรับปรุงนะครับเราจะต้องไปดูว่าจุดที่ให้ประชาชนเข้าไปนมัสการหลวงพ่อโสธรเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ เข้าใจว่าน่าจะมีจุดที่เป็นจำลองหรืออาจจะเป็นวิหารหลังเล็กเพื่อให้คนไปกราบนมัสการวัดโสธรก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองนะครับเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คนทั่วทั้งประเทศแหละครับเดินทางมากราบไหว้น่าจะเข้าตรงนี้แหละทางเข้าด้านหน้า ก็คือยังสามารถเข้าไปได้นะครับเดี๋ยวเราดูทางเข้าเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศภายในกันนะครับก็บอกว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตัวหลวงพ่อโสธรเนี่ยลอยมาตามแม่น้ำบางปะกงผุดขึ้นที่หน้าเมืองฉะเชิงเทราก็เลยอัญเชิญขึ้นมาเป็นที่เคารพสักการะของคนทั้งประเทศนะครับเอานะครับเดี๋ยวเราจะจอดจักรยานไว้ตรงนี้แล้วก็ จะเดินเข้าไปดูบรรยากาศภายในกันครับ ตรงข้างวิหารของหลวงพ่อโสธรเนี่ยมาทางริมน้ำนะครับ เราเห็นอาคารเป็นอาคารทรงจีนเรียกว่าโรงเจวัดโสธรนะครับจะอยู่ริมน้ำถัดไปก็เป็นริมน้ำเลยคนที่มาไหว้หลวงพ่อโสธรเนี่ยหากมีเวลาก็จะมาแวะไหว้เซียนต่างๆที่นี่นะฮะเข้าไปนี่เซียนหลายองค์มากนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีเซียนอะไรบ้างเผื่อว่าจะมาขอพรกันครับ ประวัติของหลวงพ่อโสธรนะครับ <laughs> มีคนเล่าว่าท่านลอยมาตามน้ำนะครับตามแม่น้ำบางปะกงเนี่ยแล้วก็ชาวฉะเชิงเทราก็เห็นเป็นอัศจรรย์ก็เลยอัญเชิญท่านขึ้นมาจุดที่อัญเชิญขึ้นมาคือศาลาตรงเนี้ยนะครับเรียกว่าศาลาเชิญองค์พระนะครับก็จะเห็นนะครับว่าเป็นโค้งน้ำนะครับก็เป็นโค้งน้ำที่สวยงามแล้วก็พระก็มาทางด้านนี้นะครับคนที่มาเที่ยววัดโสธรเนี่ยนอกเหนือจากจะมานมัสการแล้วเนี่ยก็จะมาชื่นชมบรรยากาศริมน้ำนะฮะในการที่ท่องเที่ยวตามลำน้ำบางปะกงนะครับแล้วก็มีร้านอาหารที่อยู่ริมน้ำ อร่อยๆบรรยากาศดีๆอยู่หลายร้านทีเดียวครับ จบจุดที่1แล้วนะครับที่วัดหลวงพ่อโสธรเดี๋ยวจากวัดนี้นะครับเราจะไปหาของกินอร่อยๆกันที่ตลาดบ้านใหม่นะครับซึ่ง เป็นตลาดเก่าแก่ตลาดร้อยปี มีอาหารขนมโบราณต่างๆมากมาย วิธีการไปเนี่ยเราจะขี่จักรยานไประยะทางประมาณ 4 กิโลเมตรลัดเลาะนะครับไปตามริมแม่น้ำบางปะกงนะครับก็คงจะใช้เวลาสักประมาณ 15-20 นาทีครับ ครับมาถึงแล้วนะครับตลาดบ้านใหม่นะครับขี่จักรยานจากวัดหลวงพ่อโสธรประมาณสัก 15 นาทีน่าจะได้เรามาถึงตลาดบ้านใหม่ซึ่งเขาบอกเป็นตลาดชุมชนของเมืองแปดริ้วเดิมมีประวัติยาวนานมากกว่า 100 ปีก็เป็นตลาดของชุมชนคนจีนนั่นแหละแต่ซึ่งเขามาตั้งรกรากแล้วก็มาค้าขายกันนะครับในที่แห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นในนี้เนี่ยหลายๆอย่างยังเป็นแบบเดิมๆอยู่มากไม่ว่าจะเป็นอาคารร้านค้าต่างๆหรือแม้กระทั่งพวกขนมอาหารต่างๆเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เห็นจากที่กรุงเทพนะเดี๋ยวเราจะเลือกทานเฉพาะของแปลกๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปทานด้วยกันครับ อะไรนะรอนอโคเลี้ยงเลี้ยงแปลว่าเย็นอ๋อนอนอโคก็คือสองขมความหมายคืองี้นอแปลว่าสองโคแปลว่าขมนอโคเลี้ยงก็คือสองขมเย็นโอเลี้ยงผสมกับโกโก้เป็น signature ที่นี่ลองดูครับสองขมเย็นเป็นยังไงไม่รู้สิ โอเคฮะมันก็ไม่ได้ถึงขนาดขมมากแต่ขมได้ใจ แล้วก็มีความหวานจากการใส่น้ำตาลเพราะนั้นมันก็ชื่นใจทีเดียวแหละครับ ใช้ได้ครับนอโคเลี้ยงครับ เราก็จบคลิปของเรานะครับที่ตลาดบ้านใหม่ ก็เดินแล้วก็กินเจอขนมประหลาดประหลาดหลายอย่างที่เราอาจจะเรียกว่าไม่เคยเห็น ก็เดี๋ยวถ้าใครมีโอกาสเนี่ยมีเวลาก็แวะมาที่นี่ต้องเตรียมท้องให้ว่างๆนะครับ แล้วก็จะสามารถทานของอร่อยๆได้เยอะ หรือจะซื้อของกลับไปฝากคนที่บ้านก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะปั่นกลับไปที่สถานีรถไฟนะครับ เพื่อที่จะกลับกรุงเทพในเที่ยวเวลาบ่าย 2:05 นาที จบแล้วนะครับ ปั่นไปในตอนนี้การเดินทางโดยรถไฟแล้วปั่นจักรยานตามไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ ค่ารถไฟก็ถูกแสนถูกไปกลับแค่ 14 บาทสำหรับคนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป และสำหรับคนทั่วไปก็เพียง 26 บาท ทั้งรวดเร็วทั้งปลอดภัย เที่ยวกันได้ทั้งวันครับ ครบทั้งไหว้พระแล้วก็หาอาหารอร่อยรับประทานกัน ติดตามชมคราวหน้านะครับว่าปั่นไปไหน จะพาปั่นไปไหนกันอีกครับ